ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็จะพามาชมนะครับพามาเปิดราคานะครับงัวแม่ลูกนะครับมื้อนี้ EP นี้เขาจะพามาชมพามาเปิดราคางัวแม่ลูกนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนี่นะครับ แม่เพิ่นก็เป็นอ้วนอ่องป่องเลยนะครับเบิ่งตาดหลังนะครับกลุ่มใหญ่แห้งนี่นะครับ ตาดหลังเพิ่น ตัวนี้เป็นแม่เพิ่นนะครับ ส่วนแม่เพิ่นนี่ผสมหรือบ่แม่เพิ่น
รอผสมอัน รอบหน้า
แม่เพิ่นรอให้เป็นสัตว์เนาะ รอให้เป็นสัตว์รอให้พร้อมผสมนี่นะครับ แม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เป็นสัตว์นะครับแต่ว่ารอรอบหน้านะครับ นุ่มนะครับนุ่มแม่เพิ่นอ่ะเดี๋ยวเช็คดูนะครับนุ่มแม่เพิ่นซีเต้านะครับ นุ่มซีเต้าส่วนสูงแม่เพิ่นนี่ประมาณ140บวกลบนะครับ140บวกลบนี่นะครับเล่มหญ้าเก่งนะครับใครอยากได้ไปเล่มหญ้านะครับ นี่นะครับสีกับสีแดงดี สีแดงนะครับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกแรกหรือลูกตัวที่สองว่าลูกแรกเนาะแม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกนะครับนี่นะครับ ดูแข้งขานะครับดูตั้งข้อนะครับ ครับแม่เพิ่นนี่บ่มีตำหนิเนาะบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิเลยนี่นะครับรับประกันตำหนิอีกตัวนะครับ นี่นะครับแม่เพิ่นก็รับประกันตำหนินะครับตัวนี้ลูกเพิ่นนะครับวันนี้เอามาชมลูกนะครับ ลูกเพิ่นก็แข้งขาใหญ่คือกันนะครับนี่นะครับ แข้งขาใหญ่ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกหลอดอยู่บ่หรือเป็นลูกโค้มโต ลูกโค้มโตเนาะ ครับลูกเพิ่นเป็นลูกโค้มโตนะครับ ส่วนสูงลูกนี่ก็ประมาณเตี้ยกว่าแม่นิดนึงเนาะน่าจะ130กว่าๆนี่แหละนี่นะครับลูกเพิ่นนี่นะครับ นี่นะครับลูกเพิ่นย่างนี่แหละเดี๋ยวนะไล่แม่ไปหาลูกกัน ไปเทแล้วลูกเพิ่นน่ะ เอาลูกเพิ่นสิเข้าคอกเลยเด้อบัดนี้ ลูกเพิ่นก็สิเข้าคอกแล้วเดี๋ยวเอานี่นะครับให้ชมแม่เพิ่นซะก่อนนะครับ นี่นะครับดูสีแม่เลยแดงจึงคืงนะครับ นี่นะครับ รับประกันตำหนิขาถกขาถอนเนาะรับประกันเบิดนะครับลูกเพิ่นก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเว้าส่วนเรื่องราคาก่อน เรื่องราคาว่าแม่ลูกเขาเปิดไว้เท่าไหร่
95,000
เปิดไว้95,000ต่อรองได้อีกบ่
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกนะครับแม่ลูกแดงยิ่งครึ่งนะครับลูกกับหลังไงหลังกลุ่มคือกันนะครับแบบเดียวกันกับแม่เลยนะครับ แม่ก็ล่อให้เป็นสัตว์นะครับล่อผสมนะครับ นี่นะครับ ลูกเพิ่น เป็นลูกโค้มตัวนะครับ ลูกโค้มตัวลูกโค้มตัวนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ขาใหญ่ขายาวนะครับลูกเพิ่นก็ได้นี่นะครับหนังก็หนานะครับแม่เพิ่นก็หนังหนาอยู่แล้วนะครับนะครับ ดูต่างข้อนะครับต่างข้อ นี่ครับ ต่างข้อแม่เพิ่นนะครับ แข้งขานะครับแข้งขา เพิ่นก็ใหญ่นะครับบ่น้อยนะครับบ่น้อยแข้งขาเพิ่นก็ใหญ่คือกันลูกเพิ่นก็นี่นะครับลูกเพิ่นก็สิสูงเทียมแม่แน่แล้วเนาะนี่ครับลูกเพิ่นนะครับดูก้นใส่กันเลยนะครับ ดูก้นใส่กันก็สิสูงเทียมแม่แล้วนี่นะครับ มื้อนี้ก็พามาชมนะครับพามาเปิดราคานะครับงัว แม่ลูกนะครับเปิดไว้ราคาทวนราคาอีกรอบเปิดไว้ที่
95,000
95,000ต่อรองได้เนาะนี่นะครับใครอยากได้ไปเล่มหญ้านะครับช่วงนี้ก็ อันนั้นหญ้าเริ่มปุ้งเริ่มงอกนะครับใครอยากได้ไปเล่มหญ้าก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวขอเบอร์อันนั้นเจ้าของงัวไปก่อน
098 616
098 616
3140 ครับ
3140นะครับกับพิกัดคอกนะครับก็ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแม่ลูกเปิดราคาไว้95,000 บาทนะครับเล่มหญ้าจริงๆเลยนะครับนี่ใครอยากได้ไปเล่มหญ้าไปกินหญ้าน้ำหัวน้ำสวนนะครับ นิสัยกับนิสัยดีนิสัยเชื่องนะครับ นิสัยเชื่องลูกเพิ่นก็นี่นะครับอนาคตไปเฮ็ดแม่พุงแม่พันธุ์นี่นะครับใครอยากได้คู่แม่นี่ก็ โทรสอบถามมาได้เลยนะครับโทรติดต่อสอบถามได้ถ้าติดต่อเจ้าของว่าอะไรก็ติดต่อผมก็ได้นะครับอยู่ใกล้กันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูต้นโตนะครับก่อนจบคลิปนะครับ นี่นะครับแม่เพิ่นก็ได้ สีแดงดีนะครับเจอกัน EP หน้านะครับกับ EP นี่ก็พามาชมพามาเปิดราคางัวแม่ลูกนะครับก็ลองไปคิดดูนะครับส่วนราคาเพิ่นก็เปิดไว้95,000นะครับว่าสมเงินสมราคาบ่นะครับถ้าชอบหรือถามมาก็จังโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกัน EP หน้านะครับเดี๋ยวเอางัวเขาคอกก่อนนะครับสวัสดีครับ